เก็บบรรยากาศล้างทำความสะอาด รถยนต์นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ อ่า ค่ะ คันนี้เรามี ฉีด ทำความสะอาดเบาะ ค่ะ ตัวอย่างรถ Altis นะคะ ค่ะสปาภายในเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ รอบคันเก็บงานมาแล้วนะคะ สีสันรอบคันสวยงามเลย ภายในทำความสะอาดเรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีคาสปาให้แล้วนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการทำความสะอาดเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ปุ้ยดูแลให้เลยจ้า แวววาว เงาวับ สวยสะอาดทั้งคันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยพามาดูรถตู้ ที่กำลังคาสปาอยู่ตรงนี้นะคะ พาไปชมตัวอย่างค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักทายมาได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบหก ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรถคันนี้กันนะคะ ว่าสวยงามยังไงพาชมค่ะ ค่ะ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะ ที่ผ่านการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงามทั้งคันเลยค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เกียร์ธรรมดา เก็บสีเรียบร้อยแล้ว สวยสะอาด สีบางตา กำลังคาสปากันอยู่พอดีด้วยเลยนะคะ คันนี้ก่อนคาสปานะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด พามาดูซอกซุ้มทางด้านซ้ายนะคะ สัญลักษณ์ตัว L ชัดเจนนะคะ น็อตทางด้านซ้ายไม่เคยถอดทำสี ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ซุ้มทางด้านใน เดิม นะคะ ทางด้านขวา น็อตไม่เคยขยับ ซอกเดิม น็อตฝากระโปรงเดิม คานหน้าเดิม จุดมาร์คแต้มสี โรงงานยังอยู่ เห็นชัดเจน เสียงเครื่องเพราะ ไฟด้านหน้าซ้ายขวา สีเสมอกันใสปิ๊งเลยค่ะ ยังภายใน เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน ยังทำความสะอาดไม่เสร็จ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรแท้ รับประกันไม่มีการกรอใหม่ คอนโซลกลาง หลังคา ภายในสะอาดสะอ้าน เป็นเบาะผ้า สี่แถว เครื่องยนต์ใหม่ไม่มีเยิ้ม น็อตไม่มีรอยขัน เสียงเครื่องเพราะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะในวันส่งมอบ แผ่นเพจสวยงามชัดเจน ซอกประตูทางด้านซ้าย เดิมน็อตไม่เคยถอดทำสี จุดมาร์กยังมีอยู่ให้เห็น ซอกประตูทางด้านขวา เดิมไม่เคยถอดทำสี ไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้น น็อตหูลากจูงไม่เคยขยับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ด้านท้าย เม็ดอาร์คเสาด้านท้าย ยิงยาวยันหลังคา รอยเดิมชัดเจน ช่วงล่างแน่นปึก เหมือนใหม่ ไม่มีสนิม ใครสนใจสามารถทักทายมาได้นะคะ ปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดา เบาะผ้าสี่แถว จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ หรือจะดาวน์ก็ได้ผ่อนน้อย ดอกเบี้ยต่ำ ใกล้เคียงกับรถป้ายแดงเลยจ้า อ้าว คาสปากันต่อไป ส่วนใครสนใจจะจับจองหรือซื้อหาติดต่อปุ้ยได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า บริการเก็บสี คาสปา ฟรี รับประกันเครื่องเกียร์ ช่วงล่างตัวถัง สองปี ห้าหมื่นโล สอบถามเรื่องเครดิตก็ติดต่อได้ มีปี สิบเจ็ด และปี สิบแปด เข้ามาใหม่ ให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ อย่าลืมติดต่อมานะคะ ปุ้ยยินดีให้บริการค่ะ